สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในหน่วย ดินหินทรายค่ะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ลักษณะของดินหินทรายนั่นเองค่ะ คำคล้องจอง ดินหินทราย ก้อนดินหินเล็กใหญ่ ธรรมชาติสร้างไว้ให้สุขสันต์ ก้อนดินเลี้ยงพืชพันธุ์ ให้ชีวันได้อาศัย ส่วนหินนั้นแข็งแกร่ง สามารถต้านแรงลมได้ เม็ดละเอียดนั้นคือทราย ประโยชน์มากมายควรรู้เอ่ย ดิน หิน ทราย เป็นทรัพยากรทางธรรมชาติที่ไม่มีชีวิต แต่มีความสำคัญต่อคน พืช และสัตว์มากมายเลยนะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ลักษณะของดินหินทรายกันเลยค่ะ ดินเกิดจากหินและแร่ธาตุต่างๆ ที่สลายตัวและผุพังรวมกับซากพืช และซากสัตว์ที่กองทับถมกันนะคะเด็กๆ ดินจะมีสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำ มีเนื้อที่ละเอียด อุ้มน้ำได้ดีและระบายน้ำได้ดีค่ะ เหมาะแก่การนำไปปลูกต้นไม้และปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ดินแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ ดินเหนียว ดินร่วน และดินทราย หนึ่ง ดินเหนียว ดินเหนียวเป็นดินที่มีเนื้อละเอียดมากที่สุดนะคะ สามารถนำมาปั้นและยืดได้ด้วยนะคะ อุ้มน้ำได้ดี ทำให้น้ำซึมผ่านได้ยาก ระบายอากาศได้ยาก เหมาะแก่การทำนา ปลูกข้าวนะคะเด็กๆ สอง ดินร่วน ดินร่วนเป็นดินที่มีเนื้อละเอียดปานกลาง นุ่มมือ น้ำซึมได้ดีกว่าดินเหนียว มีสารอาหารที่จำเป็นต่อพืช จึงทำให้เหมาะแก่การเพาะปลูกพืช ผักผลไม้นั่นเองนะคะ และ สาม ดินทราย ดินทรายจะมีเนื้อดินหยาบที่สุด เม็ดดินใหญ่ ไม่เกาะกัน น้ำและอากาศซึมผ่านได้ง่าย แร่ธาตุอาหารในดินน้อย ไม่เหมาะแก่การปลูกพืชทั่วไป เหมาะกับพืชที่มีความต้องการน้ำน้อย เช่น มะพร้าว มันสำปะหลัง กระบองเพชร เป็นต้นค่ะ หินเป็นของแข็งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ประกอบด้วยแร่ธาตุชนิดเดียว หรือหลายชนิดรวมกันนะคะ หินจะมีลักษณะเป็นก้อน มีสี มีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันออกไป หินแบ่งเป็นสามประเภทคือ หินอัคนี หินตะกอนหรือหินชั้น และหินแปรค่ะ ทรายเกิดจากหินที่ถูกย่อยเป็นเม็ดละเอียด แต่เม็ดของทรายจะหยาบกว่าดิน เมื่อเราสัมผัสจะรู้สึกสาก ทรายจะมีสีน้ำตาลอ่อน สีเนื้อ และสีขาว เม็ดของทรายจะไม่เกาะกัน อากาศและน้ำซึมผ่านได้ง่ายและไม่อุ้มน้ำ ทรายสามารถแบ่งตามลักษณะได้สามชนิดคือ หนึ่ง ทรายหยาบ จะใช้ในงานก่อสร้างทั่วไป สอง ทรายละเอียด จะใช้ในการฉาบปูน ตกแต่งผิวให้เรียบ และ สาม ทรายถมหรือทรายขี้เป็ด ใช้สำหรับเทพื้น ถมที่ ถมถนน ใส่ถุงกันน้ำท่วมนะคะ หากบริเวณบ้านของเด็กๆ มีดิน หิน และทราย ให้เด็กๆลองสำรวจและสังเกตดูนะคะ โดยการจับ สัมผัส ว่าแต่ละอย่างมีลักษณะอย่างไร ผิวสัมผัสของดิน หิน และทราย เป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆสามารถถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ครูน้ำและครูฟางก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ